แป้งหน่อยดิ แป้งจะ จะล้วงแป้งก็แป้งแค่นี้พอได้ไงเอายกมาทั้งนั้นน่ะ
แล้วทับอยู่
อ้าวตั้งกล้องแล้วเหรอ วันนี้อากาศร้อนมากนะครับ ทำงานแต่เช้า ทำเสร็จก็ สิบโมงสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงพอดี ทำขนม ทำขนมไปขายตลาดนัดบ่าย วันนี้ไป เท่าไหร่สามที่ ให้น้องอ้อมช่วยด้วยที่หนึ่ง
วันนี้น้องอ้อมเขาหยุดงาน ช่วยให้ไปขายให้แม่ด้วยที่หนึ่ง สามที่ไปทำขนม เยอะ
ขายที่เดียวไม่ค่อยได้ตังค์
ค่ะ
ขายขายไม่ค่อยดีเดี๋ยวนี้ขายเงียบๆ
เราก็เลยต้องกระจายกันไป กระจายไปไปหลายๆที่ ดีมั่งไม่ดีมั่ง ได้ เอฟ ซี ได้ เอฟ ซี น้องอาร์ม ได้ เอฟ ซี น้องอาร์มสั่งขนม
ใส่ ใส่ไปข้างใน
สั่งขนมไปเลี้ยงบ้านหมอปลาบ้างอะไรบ้าง
ก็พอได้นะครับ
ก็พอได้ค่ะ นี่เดี๋ยว
ถ้าใครจะสั่งก็ติดติดติดต่อมา
ถ้าใครจะสั่งก็ติดต่อเบอร์แม่น้องอาร์มได้นะคะ เบอร์ศูนย์ แปด แปด เก้า สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า หก ศูนย์ค่ะ แม่น้องอาร์มก็เป็นธุระไปเลี้ยงให้นะคะที่บ้านหมอปลา แค่โทรมาคุยกับแม่ก่อนได้ค่ะ นี่เดี๋ยววัน วันพฤหัสเนี้ยค่ะ พฤหัสนี้ว่าจะไป
ไปอีก พี่อะไรที่สั่งมา
ดูชื่อ
ไปบอกบอกพี่แอน
สุนันทา
เดี๋ยว อ๋อ
วันพฤหัสเนี้ย
พี่พี่พี่สุนันทา อะไรนะ
อุทศ
อุทศเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยววันวันพฤหัสเดี๋ยวไปไปบ้านหมอปลานะ
พี่สุนันทาอุทศนะคะ
พี่สุนันทา นอร์เวย์
จากนอร์เวย์ค่ะ เดี๋ยววันพฤหัสเนี้ยไปค่ะ
วันพฤหัสตรงกับวันพระ
วันนี้ทำขนมเยอะ
ไป เมื่อวันอาทิตย์เนี้ย แขกเยอะมากอะ
เมื่อวานเมื่อวาน
ก็ เออ แขกแขกเยอะ ก็เลยไปแป๊บเดียวไม่อยากรบกวนเขาก็เลยรีบกลับมา
ใช่ค่ะ
กลับบ้านเพราะเพราะ ต้อนรับแขกแขกเยอะ
แขกเยอะ
เสาร์อาทิตย์ที่แขกจะเยอะ ก็เดี๋ยว ต่อไปนี้จะเรียกเรียกวันไปครับ ไปจะไปเฉพาะวันพระ จะไป บ้านหมอปลาเฉพาะวันพระ ถ้า ถ้าใครจะสั่งขนม แม่น้องอาร์มก็ก็สั่งได้ครับ เพราะเดี๋ยวจะไป จะไปบ้านหมอปลาทุกวันพระ วัน วันเสาร์อาทิตย์ เพราะ
ผู้ป่วยเยอะ
เออแขกเยอะไงผู้ป่วยเยอะไง
ค่ะ
ไปไม่ได้เดี๋ยวไปรบกวนเขา จะไป วันวันพระจะไม่ จะไม่ค่อยมีแขกไง
มีแขกวันพระหมอปลาเขาหยุด
อ่า ครับ ก็จะเปลี่ยนไปเป็นเป็นแต่วันพระนะ ถ้า ท่านใด จะสั่งขนมแม่น้องอาร์มไปเลี้ยงผู้ป่วยบ้านหมอปลาก็ ก็โทร โทรคุยกับแม่น้องอาร์ม ก่อนได้เลยฮะ เบอร์เบอร์เบอร์แม่น้องอาร์ม เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นเบอร์ให้ ศูนย์ แปด แปด เก้า สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า หก ศูนย์นะ ถ้าเบอร์แม่น้องอาร์มโทรไม่ติดก็โทรมาเบอร์เบอร์พ่อได้นะครับ เบอร์ผมครับ เบอร์ศูนย์หกสาม เจ็ดหกห้าเก้าสองสองสาม นี่เบอร์เบอร์เบอร์ผมครับ ถ้าโทรเบอร์แม่น้องอาร์มไม่ติดหรือว่ายังไงฮะ ก็โทรมาเบอร์ผมได้ ครับ
ทำทุกวันค่ะขนม หน้าแยมหน้าช็อกโกแลต
ยังขายถูกครับ ขายชิ้นละห้าบาทครับ ตอนนี้ของก็แพงนะ ของแพงแพงขึ้นเรื่อยๆ <laughs> แต่ก็ขายราคาเดิมนะครับ ขาย ขายห้าบาทเท่านั้นแหละ ขายไม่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 แพงหรอก
สงสารสงสารคนกิน
เอาไว้ปีหน้าก่อนค่อยค่อยว่ากัน ถ้าเศรษฐกิจดี <laughs> อันนี้เอา แค่พออยู่ได้ก็พอแล้วครับ กำไรนิดๆหน่อยๆอ่ะมันได้กำไรไม่เยอะหรอกฮะเพราะเพราะของมันแพงครับ
แป้งก็ขึ้นค่ะ ขึ้นทุกอย่าง ตอนนี้ของขึ้นเยอะ
ขึ้นขึ้นทุกอย่าง แต่ก็พอได้หน่อยครับ ถ้ามี เอฟ ซี ผู้ใจบุญนะ สั่งขนมแม่น้องอาร์มไปเลี้ยงบ้านหมอปลาอย่างนี้ ก็ก็ก็พอได้หน่อยครับ ถ้าอาศัยขายตลาดนัดทุกวันทุกวันนี้ รายได้มันมันไม่ค่อยเยอะฮะบางทีมันก็ขายไม่ดีฮะ ไม่เหมือนแต่ก่อน บางทีก็ขายดี บางทีก็ขายไม่ดี บางทีสองที่รวมกันรวมกันนี่ยังยังไม่ได้ถึงพันก็มีนะ เพราะมันขายเงียบๆนะฮะ ก็ถ้าใครจะสั่งขนม แม่น้องอาร์มอุดหนุนแม่น้องอาร์มครับ ก็ โทรเบอร์แม่น้องอาร์มได้นะครับ ศูนย์แปดแปด เก้าสองศูนย์ เจ็ดเก้าหกศูนย์ ครับ